สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับผมกับรายการหมากรุกไทยฝึกหัดเปิดโลกนะครับผม อันนี้นะไปดูผู้เล่นที่แต้มสูงๆเขาเล่นกัน แล้วก็นำมาศึกษาเพื่อนำไปใช้นะครับผมไปดูด้วยกันครับ สีขาวครับ ทิ่มเบี้ยยันไว้ สีแดง เอามาทำม้าโยงขวา สีขาวเอาโคนขึ้นไป สีแดงครับ เอาเม็ดเข้ามา สีขาวครับ ทิ่มเบี้ยออกไปครับผม สีแดงนะ ตั้งเป็นม้าโยงขวา ส่วนสีขาวเอาม้าออกไปอีกนะครับผม เหมือนจะเป็นม้าอุปการซ้าย แต่สีแดงก็ยังขึ้นทรงหมากตัวเองนะครับ ครับ สีขาวครับ เดินขุน สีแดง เดินเรือนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมโยจะได้ศึกษาม้าอุปการซ้ายนะครับผมเจอกับม้าโยงขวามาตรฐานนะครับ ไปดูพร้อมๆกันครับ สีขาวครับผม ถอยม้ากลับมา สีแดงครับ เอาขุนเข้าวัง สีขาวครับผม ถอยขุน สีแดงก็เลยทิ่มเบี้ยมา แล้วสีขาวก็เดินมาเข้าไปที่ตาตรงกลางนะครับ สีแดงเลยดันเป็นเบี้ยคู่ริม ส่วนสีขาวครับ เอาขุนขึ้นฝั่งขวาของกระดาน สีแดงจึงได้ปู3เบี้ย มาถึงตรงนี้นะครับผมโยดูว่าตอนแรกนึกว่าสีขาวจะเล่นม้าอุปการซ้ายนะครับ แต่กลายเป็นว่ากลับมาอยู่ฝั่งขวาของด้านใน แล้วถอยขุนนะครับ ออกจากจุดที่เป็นวังของเขาเองนะครับ แล้วเอาม้าเข้าไปอยู่นะครับผม แต่ว่าในส่วนของฝั่งสีแดงนะครับ ก็ยังเป็นม้ามาตรฐานนะครับ ม้าโยงขวามาตรฐาน แล้วก็ดัน3เบี้ยฝั่งขวาขึ้นมาหมดเลย ในแนวแถวที่5นะครับผม ก็เดี๋ยวลองไปศึกษาการแปรขบวนรบของพวกเขาทั้งสองคนกัน ไม้แรกครับ สีขาวเปิดครับผม สีแดงตบกลับ เขาก็ยังดวลกัน 1-1 ครับ สีขาวครับ โยกเรือมากดขุน สีแดงขยับโคนขึ้นมาตรงๆ สีขาวครับดันโคนขึ้นไปโดยที่เขาเอาเรือมาผูกไว้แล้วนะครับผม ส่วนสีแดงครับโยนม้ามาฝั่งขวาของกระดาน ซึ่ง ก็ยังไม่เห็นว่าจะมีการใช้งานอย่างไร สีขาวเปิดก่อนอีกครั้งแต่คราวนี้สีแดงไม่กินนะครับสีแดงใช้การ เอาเรือมากดขุนก่อน ดังนั้นสีขาวครับ กินทำลายหน้าเบี้ย ส่วนสีแดง กินเข้ามา ก็เสียกันไป 1-1 ตานี้นะครับไม่แน่ใจว่าสีขาวพลาดหรือเปล่านะครับผม โยนเม็ดเข้าไปนะครับ สีแดงกิน แต่ตานี้ครับผม สีขาวใช้เบี้ยคว่ำกินนะครับผมทำให้สีแดงนะครับ กินเปิดลุกนะครับผม ตาแรกเมื่อกี้นะครับผม ก็1โคนแลกกับ1เบี้ยคว่ำ1เม็ดนะครับ แถมสถานการณ์ตอนนี้นะครับผมโดนทั้งจับม้าแล้วก็โดนลุกนะครับดูสีขาวจะแก้วิธีไหนนะ สีขาวครับ ถอยลงล่าง ถ้าเป็นปกติอย่างโยนะครับโยจะกินม้าเขาแล้วนะครับแลก 1-1 แต่ว่าสีแดง ทำการกินเบี้ยฟรีนะครับ1ตัว สีขาวครับ เริ่มเปลี่ยนข้างบุกครับไปบุกฝั่งนู้น ทางสีแดงก็กินนะครับผม และสีขาวก็กินกลับมา ครับแลกกันไป 1-1 นะครับ สีแดงครับ โยกเรือมาจับม้านะครับ แต่สีขาวก็ไม่สนครับผมกินลุยเข้าไป สีแดงก็กินกลับออกมา ตอนนี้ก็ยังแลกกัน 1-1 อยู่นะครับ สีขาวครับผม เดินม้าเข้ามาเพื่อจับเบี้ย สีแดงครับ เอาขุนขึ้นมาผูก สีขาว เลยย้ายม้ามาที่ตาขวา สีแดงครับเอาเม็ดตามขึ้นมา สีขาวครับเดินเรือมายึดคลองขอไข่ สีแดงครับ เดินม้ามาให้เบี้ยผูกนะครับปิดคลองเอาไว้ สีขาวเดินเรือเหมือนจะเปิดโคนเพื่อกินม้าแต่สีแดงครับผม ขยับโคนขึ้นมา คงจะต้องมาช่วยเพื่อนแหละ สีขาวครับ โยนโคนเพื่อจะกินม้า แต่ ม้าครับ เลือกที่จะกินโคน สีขาวจะทำยังไงครับจะเอาขุนกินม้าเลยไหมถ้าเป็นโยจะเอาขุนกินม้าเลยนะครับแล้วเราจะเสียเบี้ยกินโคนนะครับแต่ในตานี้ครับสีขาว แก้โดยทิ่มลุกครับ สีแดง กินกลับออกมา สีขาว กินลุก สีแดง ใช้ม้ากิน ขุน กิน สีแดงครับไล่เรือ สีขาวเอาเรือมาจับเบี้ยคว่ำ สีแดงครับผม ไม่ยอมให้กินง่ายๆนะครับเอาเรือมาตานี้แต่ผมไม่แน่ใจนะทำไมเขาถึง ไม่ผูกแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นโยโยจะผูกแบบนี้ ครับผมแต่ว่าตานี้ครับสีแดงผูกแบบนี้ ก็ ทำให้สีขาวครับ ขยับไปจับเบี้ยคว่ำบ้างเหมือนกัน สีแดงครับ ย้ายเรือมาผูกนะครับ แต่สีขาวยกเข้าไปแค่หนึ่งช่อง สีแดงจึงเอาม้ามาจับเรือ สีขาวครับ หลบ สีแดงครับ ตีลุกซะงั้น สีขาวถอย ไม่เกรงกลัวเลยนะครับผมว่าม้าจะโดนกินนะครับผม แต่ว่าแน่นอนแหละถ้าเป็นผมผมก็ไม่เอาเรือกินม้านะครับเสียเปรียบสักหมาก สีแดงครับเดินขุน สีขาวเอาม้าไปลุก ขุนตัวนี้ครับ ห้าวหาญยิ่งนัก บุกเข้ามาอย่างนี้ทำให้สีขาวเอาเรือลุกนะครับกินเบี้ย ส่วนสีแดงก็เอาเรือกินเรือ ฝ่ายขาว จึงเอาม้ากินเรือกลับ นะครับตอนนี้ฝ่ายสีแดงเสีย2ตัวนะครับผม สีแดงครับ ทิ่มเบี้ยลงมา สีขาว ตีลุก ขุนแดงถอย เรือกินม้า ฟรีครับผม สีแดงครับ ทิ่มเบี้ยครับ สีขาวขยับขุน สีแดงก็เอาขุนมายันไว้ สีขาวครับ เดินม้ามาตานี้ครับไม่รู้วัตถุประสงค์ สีแดงครับ ถอยเรือหนึ่งตาคิดว่าน่าจะผูกเบี้ยคว่ำ แต่สีขาวเอาเรือมาอยู่ในตาที่ม้าผูก สีแดงครับ เดินเม็ดออกมา สีขาว จับกินเม็ด สีแดง เอาเม็ดทิ่มเข้ารุกโดยมีเบี้ยคว่ำผูกอยู่ ขุนถอยลงตรงๆ สีแดงครับ ขยับเรือคาดว่าจะมารุกขุนนะครับ แต่ สีขาวครับกินเบี้ยคว่ำฟรีนะครับผม เป็นการผูกกันหลายชั้นนะครับผม ซึ่งสวยงามนะครับ ขุนต้องหลบ เรือครับ ตามไปรุก สีแดง กลับเข้ามา สีขาว ตีรุกจน ครับ ก็สำหรับท่านที่เข้ามาดูแล้วรู้สึกเบื่อการที่ผมเดินไม่ได้ดั่งใจนะครับผมก็เรามาเปิดโลกด้วยกันนะครับ ดูว่าท่านอื่นๆเขาเดินสไตล์ไหนแนวไหนนะครับ เราจะได้มาปรับปรุง adapt ใช้กับตัวเองนะครับผมเราจะได้ก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ